ตัวนี้เนี่ยคือเราใช้จนแบบจนหมดเกลี้ยงอะ่ะคือบีบน้องออกมาไม่ได้แล้วอะคุ้มค่ากับการเสียเงินเนาะ <laughs> นึกออกปะ ฉันอ่านถูกปะวะอาจจะอาจจะไม่ถูกแต่ก็ whatever สวัสดีค่ะทุกคน Hi อยู่มดเหมือนเดิมนะคะในช่อง Mod Napapat นะคะวันนี้นะคะมดจะมารวบรวม Favorite ของเดือนมกรากุมภามีนานะคะสามเดือนนี้เนี่ยเข้าด้วยกันนะคะว่าในช่วงสามเดือนนี้เนี่ยเราใช้อะไรแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้คือชอบแบบชอบมากๆแล้วดีมากๆแล้วก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าในสามเดือนนี้เนี่ยเรามีอะไรกันบ้างอะอย่ารอช้าอย่าพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาในหมวดแรกก่อนหมวดแรกจะเป็นหมวดของ skincare นะคะตัวแรกเลยที่เราจะพูดถึงก็คือจะเป็นตัวของโฟมล้างหน้าก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือ Matcha Hemp Hydrating Cleanser นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นของเกาหลีนะของ Krave Beauty นั่นเองนะคะซึ่งตอนแรกที่แบบใช้ก็นึกว่าแบบ
นี่ฉันใช้ขนมอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นเนื้อเจลแบบเจลลี่เลยนะคะ
ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น เป็นโฟมล้างหน้าที่คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะในความรู้สึกเรานะคะเขามีบอกด้วยว่า fragrance free essential oil free colorant dye free ตัวนี้เนี่ยคือเราใช้จนแบบจนหมดเกลี้ยงอะ่ะคือบีบน้องออกมาไม่ได้แล้วอะซึ่งเรามีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยความรู้สึกแรกที่มันเป็นเจลลี่อะพอเราล้างไปบนหน้าสิ่งแรกที่เราคิดเลยว่าแบบมันล้างสะอาดหรือเปล่าวะมันสะอาดหรือเปล่าวะมันสะอาดหรือเปล่าวะแต่พอใช้ไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากทำความสะอาดได้อย่างดีและไม่ไม่ได้ทำให้หน้าเราแบบแห้งตึงอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เป็นอีกตัวที่เรารู้สึกว่าเราใช้และเราชอบแล้วคือใช้จนหมดไปแล้วจนแบบก็คือก็ต้องเอามาพูดว่าแบบเอออันเนี้ยนางดีจริงๆอ่ะหลังจากโฟมล้างหน้าไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวเซรั่มกันต่อดีกว่าตัวเซรั่มตัวนี้เนี่ยก็คือนางก็คือเพิ่งออกให้เปิดจองในช่วงต้นเดือนกุมภาแล้วก็เป็น Official Launch ในช่วงปลายเดือนกุมภานะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยทุกคนอันนี้ก็คือ awena vit c Perfect Brightening Skin C Plus Serum นั่นเองนะคะนั่นก็คือเซรั่มของแก้มกี้นั่นเองนะคะถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวเต็มนะคะก็สามารถไปดูได้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะซึ่งจะบอกว่าอันนี้คือเราใช้จนจะหมดแล้วเว้ยเห็นปะเราไม่แน่ใจทุกคนเห็นป่าวะ เนี่ยใกล้จะหมดแล้วอะคือใช้ไปเยอะมากๆเรารู้สึกว่าใช้ตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้หยิบเซรั่มตัวอื่นมาใช้เลยอะเราใช้แค่ตัวเนี้ยตัวเดียวเลยเช้าเย็นมาตลอดทุกวันเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ที่ได้มานะคะพอเราใช้ไปนานๆอะสิ่งที่เราเห็นได้ชัดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคือผิวมันดูอิ่มมันดูอิ่มมันดูฟูแล้วมันผิวมันดูนุ่มอ่ะเพราะว่ามันเหมือนว่าตัวนี้มันไปฟื้นฟูจากข้างในออกมาแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้ให้ความกระจ่างใสได้ดีแล้วก็ที่สำคัญคือเนื้อเซรั่มอ่ะเป็นเนื้อที่ซึมง่ายมากๆแล้วก็เบาบางมากๆพอหลังจากทาไปแล้วว่าเราให้ความรู้สึกว่าแบบผิวมันแบบมันฉ่ำโกลขึ้นมาแบบทันทีหลังจากที่ทาและที่สำคัญคือเขาก็การันตีมาแล้วว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เรารู้สึกว่าชอบใช้ในช่วงสามเดือนนี้นะคะมาต่อกันที่ eye cream มันดีกว่าคือ ต้องบอกก่อนนะว่าเราใช้เวลาระดับหนึ่งในช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้ eye cream เพราะว่าขี้เกียจ แต่หลังๆมาเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรานอนดึกพอเรานอนดึกใต้ตานางเริ่มมาแล้วเริ่มหมองคล้ำแล้วเราก็เลยไปหาหาหาแบบ eye cream ที่เรารู้สึกว่าเออมันจะตอบโจทย์เราซึ่งเราไปเจอตัวนี้มาค่ะอันนี้ก็คือ Lancome Advanced Genifique Eye Cream นะคะอันนี้เนี่ยเป็น Eye Cream ของ Lancome ซึ่งเราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้จักลายนี้อยู่แล้วลาย Genifique ถูกไหมซึ่ง Genifique เนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็นตัวขวดเซรั่มด้วยถูกไหมคะแต่ว่าเราเนี่ยได้มาลองใช้ Eye Cream ก่อนซึ่ง eye cream ดีมากคือใช้แล้วเห็นผลชัดเจนมากๆแล้วที่สำคัญเลยกระปุกนี้เนี่ยทั้งหมด สิบห้ามิลลิลิตร ถูกไหมคะเราใช้มาแบบเป็นเดือนแล้วอะดูดิมันยังอยู่อยู่เลยอะมันยังไม่ได้แทบจะไม่พร่องไปไหนเลยอะแล้วพอเราใช้สิ่งที่เราเห็นผลอย่างแรกเลยคือเรื่องของความหมองคล้ำใต้ตาแล้วประเด็นคือดิฉันเป็นคนที่ใต้ตาหมองคล้ำไม่เท่ากันด้วยข้างเนี้ยจะน้อยกว่าข้างนี้ข้างนี้จะแพนด้ากว่าพอเราใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่าข้างนี้มันหมองคล้ำน้อยลงส่วนข้างนี้ด้วยความที่มันหมองคล้ำน้อยกว่าข้างนี้อยู่แล้วอะข้างนี้ก็คือจางไวลงมากๆมากจนเรารู้สึกตกใจว่าแบบเฮ้ยฉันซื้อมาฉันก็แบบไปอ่านรีวงรีวิวอะไรมาก่อนแล้วแบบเออนางช่วยเรื่องใต้ตาแบบหมองคล้ำนู่นนั่นนี่แต่เราไม่ได้ expect ว่ามันจะจางลงเร็วขนาดนี้นึกออกปะเราก็รู้สึกตกใจแล้วรู้สึกว่าเออคุ้มค่ากับการเสียเงินเนาะนึกออกปะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราใช้แล้วก็คือแบบ แม่ มันต้องซื้อซ้ำอะเอาละค่ะต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงตัวกันแดดนะคะซึ่งกันแดดตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เราแบบคือด้วยความที่ว่ากันแดดตัวเก่าของเรา Biore เนี่ยมันหมดพอมันหมดแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราอยากลองใช้อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราอยากหากันแดดที่เหมาะกับคนที่แบบผิวผสมผิวมันอย่างเราอะไรเงี้ยซึ่งเราไปเจอตัวนี้มาทุกคนตัวนี้นะคะก็คือ The twenty-eight Nature and Pure Protection ยู วี Cut Water Screen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่ บวกนั่นเองนะคะ คือด้วยความที่ฉันเป็นฉันเป็นคนหนึ่งที่แบบ search Shopee search Lazada เก่งมากฉันใช้คำนี้คือ Shopee Lazada คือฉัน search เก่งฉันเข้าแอปทุกวันฉันดูของช้อปปิ้งทุกวันจนใน Shopee ฉันเป็น Platinum Member เธอคิดดูแล้วกันว่าฉันซื้อเยอะขนาดไหนอะคือมันมีอีกหลายหลายยี่ห้อที่เรารู้สึกเราก็สนใจแล้วอยากจะลองใช้แต่เรารู้สึกว่าเออตัวเนี้ยมันน่าลองใช้มากๆนะคะเพราะว่าหนึ่งเขาบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็น chemical free ถึง สิบห้า ชนิดนะคะแล้วเหมาะสำหรับ sensitive skin นะคะแล้วที่สำคัญที่เราแบบรู้สึกสนใจว่ามันเขียนว่าแบบ blue light technology non comedogenic ฉันอ่านถูกปะวะอาจจะอาจจะไม่ถูกแต่ก็ whatever ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดเนื้อนม ซึ่งซึมไวมาก มากจนแบบงงว่าแบบฉันทากันแดดเป็นแล้วเหรอแล้วที่สำคัญตัวนี้เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วมันไม่อุดตัน แล้วเราก็ให้ทิวลองใช้ เพราะว่าทิวเขาเป็นคนผิวแพ้ง่าย พอเราให้ทิวทาแล้วก็ถามว่าเออเป็นยังไงรู้สึกไงนางก็บอกว่าเหมือนไม่ได้ทากันแดด เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันซึมไวมากเนื้อไม่เหนียวแล้วกันแดดได้ดีด้วยอีกต่างหากนะคะ เราเลยคอมเมนต์มากคือมันมันมันดีจริง ๆ แล้วเราแบบใช้ทุกวันทุกวันเลยแบบดีมากดีให้ ตัวต่อไปนะคะที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ นี่ก็คือ Tatcha The Kisu Lip Mask นะคะ คือปกติอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเราก็จะใช้แบบตัว Laneige เนาะ แต่ว่าตัวนั้นก็คือน้องหมดไปแล้ว น้องได้ทำการหมดไปแล้ว เรารู้สึกว่า เออไหนขอลองหาหน่อยซิว่าแบบมีแบบของยี่ห้อไหนน่าสนใจ ซึ่งมีตัวนี้ ซึ่งรุ่นปกติของเขาเนี่ย ฝาจะไม่ใช่สีเนี้ย ฝาจะไม่ใช่สีเนี้ย แล้วก็เนื้อเนื้อลิปก็จะเป็นเนื้อสีชมพูอ่อนนะคะ แต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นรุ่น limited มันจะเป็นเนื้อสีแบบสีอย่างเงี้ย เนื้อสีแดง ซึ่งทุกคนพอทาไปแล้วตอนแรกที่เราทา ดูสีดิ ดูสีดิ เธอฉันทาแล้วปากดูสุขภาพดีขึ้นมาทันทีเลย คือแบบปากดูแบบแดงระเรื่อดูสุขภาพดีแล้วแบบบำรุงดีมาก คือให้ความชุ่มชื้นตั้งแต่ใช้ตัวนี้ก็คือปากไม่แห้งเลย ไม่แห้ง เวลาทาลิปแล้วรู้สึกว่าลิปไม่ตกร่อง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออฉันก็บำรุงดีในระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าคุณไม่ชอบอะไรที่มันหนึบๆปากแบบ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 อย่างเงี้ย อย่าโบกเด็ดขาด เพราะตัวนี้เขาจะมีความหนึบหนึบมากๆ ปกติเวลาที่เราใช้อ่ะ เราจะใช้นิ้วอ่ะจิ้มจิ้มอย่างงี้แท็บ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 ให้ขึ้นมานิดนึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลาทาที่ปากเนี่ยเราก็จะแบบค่อยๆอย่างเงี้ยตุ๊บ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 เนี่ยดูสิ ดูนี่ขนาดเกลี่ยแล้วนะ เห็นปะมันยังให้ความแบบเออปากดูสุขภาพดีอยู่อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่เราซื้อมา ซึ่งตัวเนี้ยราคาอาจจะแพงขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็คือว่าดีอยู่เลิศฉันให้อันเนี้ยให้ให้เลิศอ่ะ skincare หมดแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ make up กันบ้างดีกว่า เราต้องบอกเลยนะว่าช่วงนี้การแต่งหน้าของเราเราบอกได้เลยว่าเราแต่งหน้าไม่ค่อยเหมือนเดิมสักเท่าไหร่ ช่วงนี้เวลาเราลงผิวอะเราชอบงานผิวที่เป็นผิวแบบเป็นลุคแบบ dewy เราจะไม่ค่อยลงแป้งสักเท่าไหร่แล้วเราจะแบบเน้นผิวแบบงานผิวสวยๆเลยอะไรเงี้ยซึ่งตัวแรกที่เราซื้อมาแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบใช้มากๆนะคะ ก็ตัวตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็คือ Chanel Number One Red Camellia Revitalizing Foundation นะคะ เราใช้เบอร์ บี ดี สอง หนึ่ง นั่นเองนะคะ บอกตรงๆเลยว่าปกติเราไม่ใช่มนุษย์ Foundation ปกติเราเป็นมนุษย์ cushion มาโดยตลอด เพราะเราต้องการความไวความง่ายความผิวไม่หนักหน้าอะไรใด ๆ แต่ว่ารองพื้น Chanel ตัวนี้เนี่ยให้ผิวสวยมา กคุณคือผิวแบบผิวผู้ดีอะผิวลูกคุณอะนึกออกปะคือแบบผิวสวยฉ่ำ glow แล้วเรารู้สึกว่าแบบตัวนี้ใช้แล้วไม่หนักหน้าแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้การปกปิดให้อะค่อนข้างบางเบานะคะถ้าเกิดใครอยากจะปกปิดเฉพาะจุดก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ไปนะคะคือรองพื้นตัวนี้คือผิวแบบ แม่ผิวดีมากดีจริงๆอันนี้อาจจะต้องไปลองก่อนไปลอง sample อะไรก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมีส่วนผสมของ red camellia เราไม่รู้ว่าใครจะแพ้ตรงนี้อะไรหรือเปล่าเนี่ยแต่ตัวเราใช้แล้วรู้สึกว่าเออไม่แพ้แล้วคือขวดก็ไม่ได้ใหญ่ขวดเล็กกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่ไม่ได้แบบโว้ใหญ่มากแม่จนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดตรงๆเลยนะว่าวันไหนที่จะถ่ายรูปวันไหนที่จะถ่ายคลิปหรือวันไหนที่เราอยากจะแบบหน้าเราอยากหน้าสวยๆแต่งหน้าสวยๆให้แบบผู้ชายได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยฉันใช้ตัวนี้ฉันใช้ตัวนี้เลยตัวนี้คือแบบยืนหนึ่งในใจมากช่วงนี้ตัวนี้เลยอีกตัวหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงเลยแต่ว่าเราเชื่อว่าตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะรู้จักกันอยู่แล้วนั่นคือตัวนี้เลยค่ะอันนี้ก็คือ Rare Beauty นะคะตัวนี้เนี่ยเป็น Liquid Luminizer นะเราใช้สี Mesmerize มันเป็นไฮไลท์ที่โคตรจะผิวโคตรจะธรรมชาติแล้วใช้โคตรจะง่ายจริงๆมันใช้ง่ายมากดูสิทุกคนเห็นปะอันนี้คือมันดูแบบเล่นแสงแต่ว่าดูเป็นเนียนเรียบไปกับผิวอะไรเงี้ยเวลาใช้อ่ะเราจะ dot ไปตรงนี้แล้วเราจะใช้นิ้วอ่ะค่อยๆ dab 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 อย่างงี้ไปแล้วขอโทษนะคะดู finish ดูสิคะ ดูผิวดิฉันสิมันดูแบบเล่นแสงเนาะแต่มันไม่ได้แบบมันไม่ใช่ glitter ที่ใหญ่จนแบบโอ้ยแม่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยแม่ไฮไลท์มาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ก็คือก็คือยังดูเป็นผิวเล่นแสงอะไรอย่างเงี้ยคือสวยแบบเออจบสวยจริงๆแล้วเราก็ต้องตามด้วยตัวนี้ไม่ใช่ตามด้วยตัวนี้ตัวนี้ลงก่อนที่จะลง cream blush ด้วยนะซ้ำของ Rare Beauty เหมือนกันตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะก็คือ bronzer stick จาก Rare Beauty นะคะเป็น bronzer stick ที่เราชอบใช้มากอยู่นู่นนะ เนี่ย เนื้อมันแบบมัน creamy มากเนี่ยมัน creamy มากเห็นปะ แล้วเนี่ยเกลี่ยง่ายมาก แล้วพอเกลี่ยมันเป็นแบบมันดูเป็นผิวอะแล้วมันเกลี่ยแล้วมันไม่เป็นปื้นมันไม่แบบเรารู้สึกว่าเป็น bronzer ที่ control ได้ง่ายเนื้อมันแบบพอปาดไปที่ผิวปุ๊บมันไม่ได้แห้งเร็วขนาดนั้นอะมันยังแบบมีเวลาไปเล่นกับเขาได้มีเวลาค่อยๆเกลี่ยค่อยๆจัดององศาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเกลี่ยเสร็จแล้วอะหน้ามันดูมีมิติแบบเป็นธรรมชาติแล้วถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากจะบรอนซ์หนักกว่านี้ก็คือลงฝุ่นทับไปหรืออะไรไปก็ได้สีที่เราใช้นะคะตัวนี้เนี่ยเราใช้สีที่ชื่อว่า Happy Soul นั่นเองนะคะซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เข้มจนเกินไปอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีให้ทั้งหมดห้าเฉดสีนะคะเรารู้สึกว่าสีเนี้ยเป็นสีที่ธรรมชาติที่สุดแหละ อันเนี้ยต้องให้หลังจากที่ลงผิวอะไรกันไปเรียบร้อยทีนี้มาส่วนของเรื่องของตากันบ้างนะคะซึ่ง palette ตาช่วงนี้ที่เราแบบชอบใช้หยิบมาใช้แล้วก็ติดกระเป๋าเครื่องสำอางอยู่บ่อยๆก็คือของอันนี้เลยตัวนี้นะคะก็คือ rom&nd Better Than Palette นะคะสีนี้ สีเบอร์สองนะคะ Mahogany Garden นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ rom&nd Better Than Palette นะคะ เบอร์ ศูนย์สาม Rosebud Garden นะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะโทนน้ำตาลโทนชมพู ซึ่งเป็น สอง โทนที่เราแบบชอบแต่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเนื้อเนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มแล้วที่สำคัญคือเขามีสีที่เป็นแบบสี matte แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีที่เป็นแบบออก shimmer shimmer หน่อยนะคะสองสีนี้นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นโทนสีชมพูนะคะ ชมพูก็จะมีชมพู ตรงนี้ก็จะเป็นสีออก peach peach หน่อยชมพูพีชหน่อยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสี mauve อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็นสีเข้มแบบกรีดเขาเรียกว่าอะไรแบบหางตาหรือว่า blend กับอายไลเนอร์ก็ได้นะคะ แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็น palette ที่แบบไม่ได้ใหญ่เทอะทะ แล้วไม่ได้หนาคือ palette แบบค่อนข้างบางนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่าเขาไม่มีกระจกในตัวนะคะ ก็อาจจะต้องพกกระจกหน่อย แต่เรารู้สึกว่าเป็น palette ที่เนื้อดีราคาย่อมเยา แล้วก็มีหลายสีให้เลือกเราเราเห็นนะว่าเออรุ่นนี้เนี่ยเขาเขาเขามีหลายสีแบบให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นสองสี basic ที่เราแบบเราชอบใช้ในช่วงแบบสามเดือนนี้แล้วก็หยิบมาให้ดูกันนะคะ อันนี้เลยนะคะอ่ะมาถึงในโซนของลิปกันบ้างนะคะ ลิปที่เราชอบใช้ในช่วงนี้เนี่ยมีทั้งหมด สอง อันด้วยกันนะคะ ตัวแรกที่เราจะพูดถึงเลยค่ะตัวนี้ก็เลยค่ะ Peripera Ink Velvet นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Nude นั่นเองนะคะ เราเราเชื่อว่าทุกคนรู้จักรุ่น Ink Velvet อยู่แล้ว แต่ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งออกเป็นแบบสีใหม่ออกมาอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสีออก nude nude นะคะ ทั้งลายจะมีทั้งหมด ห้า สี ซึ่งเป็นสีโทนนูดทั้งหมดเลย แต่สีที่เราชอบใช้มากๆเป็นตัวนี้แหละค่ะ เป็นโทนนูดชมพูอะ เราไม่แน่ใจว่าเห็นในกล้องมันจะแบบดูชมพูไปไหมนะ แต่พอเนี่ยพอทาไปปุ๊บมันจะมีความแบบนูดๆหน่อย แล้วเวลาเกลี่ยเรา blend เนื้อมัน blend ง่ายอยู่เห็นปะ เนี่ย มันเป็นชมพูที่แบบไม่ไม่ไม่ได้ชมพูหวานอะนึกออกปะไม่ได้ชมพูแบบหวานหวานแต่เป็นชมพูที่แบบโทนสุภาพแบบดูใสๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือทาอยู่นะ อันเนี้ยมันจะเป็นนูดแบบชมพู nude nude แต่สวยอะนูดไม่ได้ป่วยสวยนะคะ แล้วก็มาพูดถึงอีกตัวหนึ่งเอาไปไวๆเลยตัวนี้เราเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรา มันเป็น favorite ของเราปีที่แล้วนะคะ นั่นก็คือ rom&nd นะคะ Juicy Lasting Tint นะคะ ตัวนี้เป็น สอง สีใหม่ที่เราเพิ่งไปซื้อมานะคะ เป็นสีเบอร์ ยี่สิบสาม Nude Academia นะคะ แล้วก็เบอร์ ยี่สิบสี่ นะคะ Peeling อันนี้คือเบอร์ ยี่สิบสาม อันนี้คือเบอร์ ยี่สิบสี่ นะคะเห็นป่าวว่าสีมันจะแบบสีมันจะคนละคนละโทนกัน อันนึงก็จะเป็นโทนแบบส้มน้ำตาลไปเลยอีกโทนนึงก็จะเป็นแบบชมพูไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือสองสีที่เราชอบใช้แบบชอบใช้เป็นประจำนะคะแล้วเรารู้สึกว่าช่วงหลังๆมา เวลาเราทาลิปเราชอบทาลิปที่มันแบบที่เป็นลิป shine นะนึกออกป่ะแบบเรารู้สึกว่าแบบมันให้ปากที่ดูสุขภาพดีแล้วแบบพอยิ่งแบบแต่งหน้าแบบผิวแบบ dewy glow ด้วยอะไรเงี้ยโอ้ปากต้องแบบปากต้องเงาไปส่องปากก็คงเห็นหน้าตัวเองสะท้อนออกมาอะไรเงี้ย และอีกอันนึงที่เราชอบใช้คือเราเชื่อว่าทุกคนก็คือเป็นกระแสอยู่แล้วระดับหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ วาย เอส แอล นะคะ รุ่น Candy Glaze นะคะ เราเชื่อว่าอันเนี้ยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ตัวเนี้ยคือเราอ่ะชอบลิป วาย เอส แอล มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเราชอบมาหลายรุ่นอยู่แล้ว แต่รุ่นตัวเนี้ยมันก็คือแบบให้ความเงาแบบเงาขั้นสุดแบบหนูจะเงาเงาเงา หนูจะเงาไปไหนลูก คือแบบมันดูดิ ดูดูความเงาเห็นไหม ความเงาเห็นปะเราใช้เบอร์ ศูนย์สี่ นะคะ เบอร์ ศูนย์สี่ ไม่แน่ใจว่าชื่อชื่อว่าน่าจะ Nude Please มั้ง เรารู้สึกว่าตัวเนี้ยทาได้ทั้งกับปากที่เป็นสีโทนชมพูก็ทาได้ หรือจะทาที่เป็นโทนส้มก็ได้เหมือนกัน ก็คือเราเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยด้วยความที่มันเป็นสีนูดอะเนาะ ถ้าเป็นแบบทากับโทนที่เป็นสีส้มหรือสีน้ำตาลอะไรเงี้ย ก็คือปืดไปเลยทาไปเลย แต่ถ้าเกิดอยากจะทาทับตัวที่เป็นแบบโทนสีชมพูเนี่ยก็อาจจะต้องแบบ dab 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 ค่อยๆ dab หน่อยอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ครบจบหมดทุกอย่างที่เราชื่นชอบในช่วงมกรากุมภามีนานี้นะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราใช้ตลอดทั้ง สาม เดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบตัวไหนอะไรยังไงก็บอกเราด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดใครมีตัวไหนที่แบบเอออยากให้เราไปลองใช้หรือว่าแบบลองมารีวิวให้หน่อยอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแอบไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวไปตอบกันเนาะไปคุยกันในนั้นว่าแบบอะไรยังไงนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะคะ อ่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย